ลูกค้าที่มาอุดหนุนร้านนวดพิชยา
ครับพี่
Slimming and Spa นะครับผมนวดเสร็จแล้วรู้สึกยังไงครับ
ก็รู้สึกดีขึ้นนะครับพี่
ดีขึ้น
แล้วก็มันก็เบาขึ้นอะไรครับผม
เบาขึ้นได้ข่าวว่าเป็นอาจารย์นักแต่งเพลงด้วยใช่ไหมครับ
พอใช่ได้ครับได้
ลูกทุ่ง
อุ้ยเดี๋ยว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 
ครับ
โอ้
ทำไมหน้าตาคล้ายๆเหมือนซองดูฮีอ่ะ
ใช่เหรอครับพี่
อ๋อ
เอาเป็น
อ๋อ
เป็นคน
ลูกของคุณอีกหรือเปล่าคุณยาวลูกหยี
ขอบคุณครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้จะดำกว่าไอ้ซองเนี่ยหน้าผากมันจะเปิม
อ้าว อ๋ออ๋ออันนี้แบบว่า
โอเคครับผมแล้วครับ
แต่ไม่แน่นะเพราะว่า
อันนี้ครึ่งครบลูกยังเนี่ย
พ่อเราอาจจะไปเที่ยวโสเภณีอยู่ที่นั่น
โอ้
อาจจะหน้าตาเหมือนกันก็ได้นะครับ
ครับ อ๋อน่าจะประมาณนั้น
เอาล่ะนะครับผมแล้วก็เพลงที่แต่งเป็นเพลงแนวไหนครับ
ครับ แนวลูกทุ่งก็มีครับ สตริงก็มีเพื่อชีวิตก็มี
เพลงลูกทุ่ง โว้ว
ผมจะเอาหมอลำก็มีตอนนี้ผมทำไกด์ไปแล้วตัวอ้ายมีบ่พออาจารย์มนัสใจดีเนี่ยให้เกครับ
ทำดนตรีให้เรียบเรียงให้
ครับผมเรียนครับผมว่าเนี่ย
โอเคครับดีมากเลย
ครับ
อย่างเพลง ลูกทุ่งแบบนี้แหล่ก็แต่งใช่ไหม
แหล่ไม่ได้ครับพี่ยาวสู้พี่ยาวไม่ได้เลย
แหล่
ต้อง
ผมยกนี้ให้
ต้องให้พี่ยาวสอนให้ละ
ครับผม
แหล่ต้องสอนคุณแหล่ตามผมนะผมจะสอนนะ
ต้องเป็นลูกศิษย์ต้องเป็นลูกศิษย์
ครับผม
บัดนี้ นะ
บัดนี้ เหมือนไหมพี่
มาสิกาวอนบ้านตามทำนองเตีย
เนี่ย
แต่ก่อน
ยาวยาวเกินพี่ยาวเกินยาวเกินยาวเกินเอา
มาสิกาวอนบ้านนะ
ภาษา มาสี่เก้าบอนบ้านนา
ตามทำนองแต่งแต่ก่อน
ตามทำนองตั้งแต่ก่อนอ่ะ
โอ้ยขอเชิญญาติพี่น้องข้าฟังไว้นะใส่ใจนะ
โอ้ยถ้า โอ้ยจำไม่ได้ยาว
โอ้
มันยาวพอหน่อย
แล้วเราค่
memory card เต็มครับ memory card เต็ม
อยมาเรียนกันนะครับผมปวดเมื่อยนะครับผม
เออ
ครับ
นวดปรับสรีระนวดอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วมีผลิตภัณฑ์ขายด้วยนะ
ครับผม ครับพี่ยาวครับ อ๋อครับ
มียาสีฟันมีแปรงสีฟันมีของคนเกาหลีนี่นวดหน้าสปาหน้า
อ๋อ ครับพี่ยาว
คุณยาเขามีหมดเลยนะครับผม
โอเคครับขอบคุณมากคุณแบบ ที่ได้มาวันนี้มาเยี่ยมยามที่
ครับครับ เป็นยังไงวันเนี้ย
เยี่ยมเยียน
เออ
ก็อบอุ่นดีครับผมว่าผมมากรุงเทพวันนี้ไม่เสียเที่ยว
อืม
สุขภาพดีครับผม
ครับผมขอให้พี่
ครับ ขอบคุณมากครับ
ยาวก็สุขภาพดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็พี่ยาด้วยสุขภาพร่างกายแข็ง
ก็ ครับฝากไป
ครับครับ
แรงนะ
หาซองดูฮีด้วยนะเพราะว่า
ครับผมเดี๋ยวผมก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล
อำเภอเมืองจันทร์ครับจังหวัดศรีเกษบ้านเดียวกับซองดูฮีนี่
ครับผม ครับผม
พี่ก็ไปบายสีให้พี่สาวไอ้ซอง
โอเคครับ
นะครับแต่งงานได้2 อาทิตย์นะครับผมแล้วก็โดนยกเขาไปปากีสถานนะครับโอ้บังคลาเทศ
ครับ โอเค โอเคครับ
หลายล้านบาทเลยแม้กระทั่ง ลูกกับข้าวมันยังยกไปเลยครับผมนะฮะ
โอเคครับ
ไอ้ซองยังทำใจไม่ได้ตอนเนี้ย
ต่อไปคุณแต่งงานอย่าลืมเรียกพี่ยาวนะ
นั่นแหละ
ผมแต่ง
สงสัยได้2 วันจะโยนยกเขา
ผมแต่งแล้วครับ
โดนยกเขาทั้งบ้านโดนเสาบ้านเสาอะไรไปด้วย
โอเค ครับผม
เชิญ
เดี๋ยวผมมีงานมีการอะไรเดี๋ยวผมจะมาชวน
ขอบคุณมากครับบายสี
บายสีโอเคครับ
บายสี แหล่บายสีสู่ขวัญแต่งงานบวชนาค
รับงานอะไรบ้างครับ โอเค
บายสีข้าราชการตำรวจบุคคลบายสีพระได้หมดเลยครับ
โอเคโอเคครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับได้ครับได้ครับ
คุณยายแล้วตัดต่อลงเพจ เพจยาวลูกหยีนะครับ ติดตามด้วยนะ
ครับผมเดี๋ยว
เพจคุณอะไร
ผม
เอาติดต่อที่เบอร์ไหน ติดต่อที่เบอร์ไหน
ติดต่อที่เบอร์ไหนก่อน
0815541704 นะครับ
หรือติดต่อ
หรือติดต่อคุณ
ผม ครับผมไม่มีเพจแต่ผมไม่ค่อยได้เล่นแล้วตอนเนี้ย
อืม
เฟซ
มีเฟซ
เฟซชื่อ
เฟซชื่อในไทโซ่สุมาน
ในไทโซ
อืม
ครับผมเป็น
อุสุมาน
สุมานเป็นคนไทโซ่
อุสุมาน
ครับผม
นายไทโซอุสุ
อืม
ใน
มาน
เรารู้เป็นอากาศยอยักษ์
ใน ไทโซอุสุมาน
อุสุมานครับผม
โอเค
อืม
เป็นคนสกลนครนะครับ
ครับผม
แต่ผมได้แฟน
อ๋อ แล้วเอางูมาฝากไว้สกลนครเนี่ย
ไม่มีนะครับที่หมดไปแล้วครับ
เอาเขาไม่ได้กินงูเหลือมเหรอ
ไม่มีครับ
อ๋อ
ที่ไม่มีฝากคือว่ามันหมดไปแล้ว
โอเคงูเหลือมนะครับ
ครับผม
โอเคเนาะ
คน
โอเคยัง
โอเคโอเคสวัสดีคร
โอเคสวัสดีครับบ๊ายับายครับ
บ